แต่ไม่ใช่ของที่คุณสั่งนะครับ กับพอได้ข้อมูลลูกค้าแล้วเนี่ย ตอนนี้ส่งไปโดยที่คุณไม่ได้สั่ง นะใครเผลอจ่ายตังก็ได้ไปนะครับ โดยจากข้อมูลที่เราพบในคอมพิวเตอร์นะพบว่ามี เหยื่อนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่เราส่งในแต่ละวันเขาส่งวันละ สองพัน ชิ้น นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตก แปดร้อย คน แปดร้อย คนต่อวันนะครับงั้นฝากย้ำเตือนนะครับกรณีนี้ถือว่าอยู่ในไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของพวกเราในปัจจุบันต้องแกะของดูเลยนะครับไม่ได้สั่งสั่งแล้วไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังค์ครับนะตีของนะอันนี้คือหลอกเลยคือส่งไปโดยที่เราไม่ได้สั่งของอ่ะ เผื่อเราไม่ดูจ่ายตังค์เลยก็ได้ตังค์ไปนะครับ ครับ คือทำทั้งสองรูปแบบทั้งเปิดเพจปลอมเปิดเพจนะครับแล้วก็ขายของพอสั่งของส่งไปให้จริงแต่ไม่ใช่ของที่คุณสั่งนะครับกับพอได้ข้อมูลลูกค้าแล้วเนี่ยตอนนี้ส่งไปโดยที่คุณไม่ได้สั่ง นะใครเผลอจ่ายตังค์ก็ได้ไปนะครับ โดยจากข้อมูลที่เราพบในคอมพิวเตอร์นะพบว่ามี เหยื่อนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยตกเป็นเหยื่อถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่เขาส่งในแต่ละวันเขาส่งวันละ สองพัน ชิ้น นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตก แปดร้อย คน แปดร้อย คนต่อวันนะครับงั้นฝากย้ำเตือนนะครับกรณีนี้ถือว่าอยู่ในไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของพวกเราในปัจจุบันต้องแกะของดูเลยนะครับไม่ได้สั่งสั่งแล้วไม่ตรงปกไม่ต้องจ่ายตังค์ครับนะตีของคืนกับ บริษัทที่มาส่งได้เลยนะครับ ซึ่งบริษัทที่มาส่งเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเขาก็ไปรับสินค้าจากไอ้คนร้ายเนี่ยที่ บอกกับเขาแจ้งไปในระบบของบริษัทโลจิสติกส์ทั้งหลายว่ามีสินค้าจะส่งก็ว่ากันไปนะครับงั้นเขาไม่ได้รับรู้เรื่องตรงนี้ด้วยท่านสามารถกรีดของดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นกฎหมายแล้วก็เป็นกฎของบริษัทเขาอยู่แล้วนะครับ